ป๊าด แดงจึงครึ่ง โอ้โห ไข่ละงูเหลือง สำเนียงพอดีครับ แต่หลุ่นพอดีเด้อมือนี้เด้อ มาออกอยู่วิวงามแท้
โอ้ยน้ำไม่ทับค่อย โอ้ยสิแบกลงกันเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันกับวรรณภาพาลุยอยู่ในป่าค่ะ พี่น้องกับสามช่องเฮาต้นตะลุยแอนสาวจันแลม
ใส่ล่ะ มาพ่อกันแล้วบ่
หนุ่มอีสานบ้านเฮากับแม่น้องขวัญจ้า
สวัสดีครับพ้อกันอยู่เทิงดอยพี่น้อง
ไปลุ้นน้ำกันค่ะ ว่าจะได้แกงบ่มื้อนี้
เนาะ
กะมานมาจากเล็กจักน้อยพอติดตรงติดตาล่ะค่ะพี่น้องไปลุ้นน้ำกันอีกค่ะไป
ได้แกงเติบ
ไป เอาเอาพุ่นตาเลยมันนี่เนาะไป
แม่น ไป ป๊าด แดงจึงครึ่ง โอ้โห แฝด ติดกันเนาะ โอ้ย เห็นตานี่เดี เน่า อืม ฝนตกใส่เพิ่นเนาะ
ครับ
ล่างออกแดงงามคือเก่าจ้ะพี่น้อง ป้าดนี่มุนหินออก แต่หลุ่นพอดีเด้อมือนี้เด้อ บานพอดีพอดีงาม ตุ่มนี่คืองามแท้ บาน
เวลาบ่
บ่เห็นเลยปาด
แม่นหยังมือนี่ไข่ละโงกใหญ่บ่
ปาด มาใหญ่แท้ไอ้สวง
อ่า
ปาดดูพี่ มันแต่ของใหญ่ๆ ว้ามื้อนี้มีแดด แดดก็แดดแป๊บเดียวดอกวะเดี๋ยวก็ ทื่นมาอีก ไข่ละงูเหลือง สำเนียงพอดีครับ
โอ้สามบานครับ เก็บเอาไปเฮ็ดเสื้อเนาะ บานก็ได้ พอแล้วพอแล้วเป็นหมูแล้ว
มุง
ครับ
หอมแล้ว
พอหมูแล้วครับ
เนี่ย อุ้ย งาม โธ่ ขโมสังโค
ไหน
ขอยว่ามันเคีย
<laughs>
เห็ด ละลงห้อง จ้ามันยังอันนี้ดอกน้อยไว้สอง
แมน
ไข่มันด้วยจ้ะพี่น้อง นี่
มาพี่บาททางหลังพี่เด้อ เอาอุ้ย ใหญ่บ่ใหญ่
งามบ่
อุ้ยเอาบาทนี่
เอาเลยเด้อ อืม เอา นี่นี่ พี่ มันแตก สามช่องคือเขาจ้าพี่น้องสามช่อง ช่องแม่ลูกอ่อนบ่ได้มาเนาะก๊อบสายลุย ลูกสาวเป็นหวัดค่ะ ว้าวว้าหมูนี่จักดอกอีกสอง
ห้าหกดอก
เอาดอกเนาะปกไว้ปกไว้
ครับ พุ่นทีมงานเอาย่างไล่ๆขึ้นไปแล้วพุ่น สู้สู้สู้ เราจะแล้วแม่น้องขวัญต้นตะลุย หนุ่มอีสานบ้านเฮาพุ่นน่ะ ไปไป
เครื่องเลี้ยง <laughs> อันนี้เฮ็ดเชื่อได้เด้อจ้าพี่น้อง ปาดขา ปาด นี่ ไปอีก
ทางหน้าทางหน้า คึกคืนคึกคืนมันนี่คึกคืน ใส่ล่ะ เด้
จักดอก โอ้ยบางไงดอกนึงมันเป็นล้านเลย
ไปรวยอยู่นี่
งามเนาะ
เป็นไดเน่าเบิดเลยบ่ซุ้มเทียน
แม่น เป็นสิบดอก ได้สองดอกแม่นไหมสอง
สามสี่ทางลุมมันเด้มีอยู่
หอมอยู่เด้นี่หอมหอม
ดมบ่ มา โอ้ยเน่าเนาะเสียดายครับ
อู้ย เน่ามีแต่ดอกใหญ่ๆพี่เด้อตุ่มหนึง
เดี๋ยวเอาพี่ก่อนเอา มันก็แม่น
โอ้ไปเอาฝุ่นซะนะ
ก่อนเนาะ
อืม เอาไปก่อนคนนี้ เออ ปาดหนามันเขียวดี นี่ อุ้ยขา
มีดก็มีตัวปปาดเนาะเนาะ
พุ่นตุ้ม
โอ้ยเสียดายอันเป็นแก่ก่อน
หอมห่วยๆอยู่
เนาะนี่ นั่น เอาคือปกจีไว้อยู่
เอาเอาแม่เปิดเอาแม่สวง
ดอกเท่า แม่นว่าจะวะ
สองจีคนนี้พุ่นจีนึง
เฮ้ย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 โอ้
โอ้
มีแท้
พุ่นจีนึงอยู่ตั้ง้ข้างๆกัน
แท
เอาไหม ปลูกจีไว้ แม่มัน
ยันยันคนเห็นบ่
อุ้มลูกไว้เนาะ
แม่น
อันนั้นมีวะปก หามันปกไว้
บ่มีดอก
แม่หามันปกไว้ไหม
บ่มีดอกตีเน่าเลยนะ
อืม ก็ถึงอีกที่นะก็ถึงหวาน หวง
แม่น ตุปุตุปุนี่เนาะ
เนาะ
ใส่อีกดอกหนึ่งเด้
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
มาออกอยู่วิวงามแท้ บรรยากาศว่างามเพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นมัก
มักบรรยากาศ โอ้ยดอกนี้ยังได้อยู่ครับพอได้ปนอยู่ดอกนี่ ปัดโตหน่อนี่เนาะ ใหญ่เต้ โอ้ยสิแบกน้องกันเลยเหรอ หน่อนี้เอาสักประมาณเนี่ย โอ้ยพอแล้วสองหน่อนี่ไป เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ โอ้ยหน่อไม้ทับค่อย เฮ็ดหน่อไม้ส้มได้จากสองอันจะคู่เลย ยังนั่น ปาที่ทุก
ฮะ ได้หน่อไม้มาสามหน่วยโอ้ย ได้หน่อไม้มาสามหน่อจ้าพี่น้องแล้วก็หมานเห็ดน้ำอยู่เนาะ
ครับ
แบบ เฮ็ดจังไดสิเมื่อใดล่ะเฮาบัดที่นี่ไอ้สวง
จังว่าสิได้แบกเมื่อจังซี่ล่ะเนาะ
อยากไปเผาแบบนี้แล้วก็เคี่ยนแบบนี้เลยแหม เฮาลองไปเบิ่งได้จังเนาะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้าพี่น้อง คลิปหน้าจะมาพอกันใหม่ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หน่อไม้สีล่ม
พุ่นน่ะทีมงานเฮาพร้อมจะลงดอยแล้วปะ
ดีค่ะ
ครับผม
นั่น